ฝึกจิต จิตที่เราฝึก ดีแล้วก็ มีกำลัง จะรู้จะเห็นความจริง มีในโอกาสนี้ก็ให้ มีสติ อยู่กับอารมณ์กรรมฐาน จะเป็นลมหายใจเข้าออกก็ตาม นำฝึก แต่ธรรมชาติของจิต จะคิดนึกปรุงแต่ง ก็ให้เรามีความรู้แล้วก็ดึงสติกลับมา ที่ลมหายใจเข้าออกที่คำภาวนาพุทโธ และจะใช้ปัญญาพิจารณา ร่างกายนี้เป็นอารมณ์ก็ได้ นักปฏิบัติบางองค์นั่นบางท่าน ยังคิดว่าชีวิตไม่แน่นอน ความตายเป็นของแน่นอนก็มีปีติสุขเกิดขึ้นมา ให้เรา ดูความรู้สึกของเราก็ได้ เราคิดถึงกรรมฐานบทไหนแล้วใจสงบได้ง่าย ก็ให้ระลึกถึงเจริญในกรรมฐานบทนั้นมากๆ อันนี้เป็นสิ่งที่ สำคัญ วางความ ลังเลวางความสงสัย อะไรไว้ซะก่อน เพราะสิ่งที่มันทำให้เราวุ่นวายนั่นไม่สงบ เราก็คงจะทราบแหละ ทำให้จิตของเรามันรำคาญใจ วุ่นวาย บางทีนักปราชญ์ก็เปรียบเทียบเหมือนกับมดเหมือนกับแมลง5 ชนิด ที่ ทำให้เราไม่สบาย เป็นเรื่องของกามฉันทะพยาบาท ความฟุ้งซ่านลังเลสงสัยความหงุดหงิดใจความง่วง อันนี้ก็เหมือนกับเป็นแมลงทั้ง5 ชนิดนั่นเอง ถ้าเรารู้จักแล้วเราก็ไม่คบค้าสมาคมด้วย มันเป็น เพื่อนเก่าๆมานานแล้วหลายภพหลายชาติอะ จิตเราก็ มีเพื่อนชนิดนี้ ตอนนี้เรามาคบกับเพื่อนใหม่ก็คือกรรมฐาน จะทำให้จิตของเรามีความสุข เราก็ต้องพยายาม เมื่อเราฝึกไปแล้ว ทำให้สงบจริงๆเราถึงจะใช้สัญญาความจำก็ได้พิจารณา กายก้อนนี้เป็นก้อนธาตุก้อนไม่เที่ยง ก้อนไม่งาม ไม่ใช่ตัวเราของเรา จิตอาจจะสงบมาไม่มาก เล็กน้อยก็เรียกคณิกะสมาธิ แต่รู้สึกว่าสบายสบายขึ้น ก็ทำต่อไปอีก จนจิตเราก็สงบนิ่ง มีปิติมีความสุขใจ อิ่มใจ แล้วก่อนเราจะนั่งเราจะระลึกถึงพุทธคุณ ธรรมคุณสังฆคุณก็ปีติเกิดละ ให้ฝึกอย่างนี้ทำอย่างนี้เสมอๆนะ ไม่ขาด เป็นหนทางเดียวเป็นทางสายเดียว ที่เราจะพ้นทุกข์ได้ ไม่อย่างไรซะคนในโลกก็ ไม่สามารถจะอยู่ได้นะ ตลอดไป เพราะฉะนั้นเราต้องเพียรพยายาม สร้าง บุญสร้างกุศลให้มาก ทำให้มากเจริญให้มาก ให้ตั้งใจ พิจารณาให้มาก ในที่สุดเราจะเข้าใจความเป็นจริงได้ ทำไมเราถึงมายึด นักยึดนะเป็นตัวเราของเรา แบ่งเป็นเราเป็นเขา มันจะมีไหมเรามีไหมเขามีไหมทำไมเหมือนกันล่ะ ลมหายใจก็เหมือนกันธาตุน้ำก็เหมือนกัน ธาตุดินก็เหมือนกัน ธาตุลมก็เหมือนกัน แต่จิตยึดเอาแต่สิ่งที่เราอยู่นั้นเป็นเราอันนั้นเป็นเขา ก็เลยเป็นเหตุมีตัวมีตน สัตว์บุคคลเราเขา การที่เรามีสติมากๆอยู่ในกาย เวทนาจิตธรรมนี่แหละเราก็เห็นว่ามันสักแต่ว่านะ มันไม่ใช่เราจริงๆนี่นา เห็นอย่างนี้ก็เห็นธรรมะ ซึ่งเป็นอัศจรรย์ เริ่มต้นการยังไม่ได้เห็นลึกซึ้งหรอกเห็นก็เพียงแต่ว่า รู้ว่าไม่ใช่เราเนี่ยก็เห็นว่าเข้าใจธรรมะแล้ว เห็นสรรพสิ่งเป็นของไม่เที่ยง ในโลกนี้เป็นของเราทั้งโลกเราก็ไม่ปรารถนาแล้ว เพราะว่ามันเป็นของไม่เที่ยงทั้งนั้น เราจึงปรารถนา แสวงหาธรรม ซึ่งธรรมะไม่ได้อยู่ไกลจากตัวเรา เพียงแต่ทำปัญญาให้เกิดในใจ เราก็รู้เห็นตามความเป็นจริงได้ การฟังธรรมการปฏิบัติธรรมจึงมีคุณค่ามากมหาศาล ทีเดียว ไม่ใช่ง่ายๆที่ใครจะมาได้มาฟังธรรมะ เพราะในโลกนี้มันมีอะไรฟังมากมาย เครื่องเพลิดเพลินมีมากซะเหลือเกิน เหมือนอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา ความอยากมีอยากเป็นไม่อยากมีไม่อยากเป็น อยากจะมีมากๆขึ้นเพลิดเพลินอยู่อย่างนี้แหละ เพลินไปเพลินไปมันก็ นำไปสู่ความแก่ความเจ็บความตายไม่ยั่งยืน นั่นก็จะไม่ได้อะไร ถ้าผู้ฉลาด นี่ฟังธรรมรู้จักสมมติวิมุตติ สิ่งที่เรายึดอยู่นั่นแหละมาเป็นตัวเราเป็นสมมุตินะ ก็จะชัดก็เป็นวิมุตติ หลุดพ้น ให้ตั้งใจกันทุกท่าน